นี่บางต้นนี่ถึงแม้ว่าเรายังตัดลูกไม่หมดแต่เราพอเห็นลูกมันไปมันจะแก่แล้วเราก็ตัดได้เลย
แต่งหลายค่ะทั้งหมดเราตัดไปเร็วเนาะ
ครับ
มันเหลือนิดๆหน่อยๆแล้วก็แต่งได้เลยพอดีเราตัดหมดเดี๋ยวก็แตก เพราะเขาเริ่มสะดุ้งแล้ว
เริ่มสะดุ้งแล้วเขาเริ่มสะดุ้งมันดูจากตรงไหนลุงอุ๋ย
หมายถึงว่าเขาเริ่มสะดุ้งหมายถึงว่าเขาหยุดผักแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้เขาก็จะสร้างหลากสร้างระบบสร้างโรงครัวใหม่อ่ะ
ครับ
เพราะถ้าเราเกินไปตัดเราก็จะอืดสักนิด มันยังก็มันแน่นอยู่เนาะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเราขีบปั๊บมันก็จะบาง
ครับ คราวนี้มันต้องดูเรื่องการเรียกรากออกมาก่อนไหมถึงเราจะเริ่มตัดไงลุงอุ๋ยดูมันดูยังไงอ่ะ
ไม่ต้องครับตัวนี้เราก็จะลาดโคนเรียกหลากอะไรเราก็ใช้ไปเนาะ
ครับ
ไอ้ตัวที่เราเคยใช้อ่ะพอมาแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปแล้วก็ประมาณสัก15 วันถึง20 วันถึงจะฉีดไอ้พวกบำรุงใบพวกเชื้อราเพราะว่าเราตัดแต่งกิ่งก็ต้องมีแผล
ค่ะ
มีแผลก็ต้องเชื้อรา
ป้องกันเชื้อราเนาะค่ะ ส่วนใบนี่ลุงอุ๋ยก็ใส่โคนอย่างนี้เลย ค่ะ
ตัวเนี้ยเขาหลากเขาจะขึ้นมากินอาจารย์
อา
หลากเขาจะขึ้นมากิน
ค่ะ
พอเราใช้ตัวไหนหลาดไปมั่งไอ้ตัวที่เรามักมั่งอะไรตัวอะไรเงี้ย
อา
เขาก็จะขึ้นมากิน
ค่ะ
เขาก็จะแตกใบอ่อนง่าย
ก่อนลุงอุ๋ยตัดแต่งกิ่งเนี่ย ลุงอุ๋ยใส่ปุ๋ยอะไรก่อนไหมคะ
พอเราตัดลูกเราจะแต่งกิ่งเนาะ
ค่ะ
ถ้าเคมีก็16 16 15 15แล้วแต่คนชอบหรือไม่ก็ใช้ตัวนี้มากกว่า ทำหมดลูกแล้ว ก็อาจจะเป็นตัวหนาสูงนิดนึง
อืม
มันยังกับถ้าปุ๋ยทางสามแยกประเสเขาจะใช้กันก็19 9
ค่ะ
9คือตัวหน้า 19ตัวหลังตัวกลาง 99แต่ถ้าพื้นๆทั่วไปของโซนมันแล้วก็16
ค่ะ ค่ะ
16 15 15ใส่ไปสักต้นประมาณนี้ก็ใช้ต้นประมาณ กิโลนึงเนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ปน ขิงขาว
อา
เนี่ยใส่ขิงขาวผมใส่ไปเมื่อนี่ ใส่ไปเมื่อ 2-3 วันเนี้ย
อ๋อค่ะ
ใส่แล้วฝนตกเนี่ยอาจารย์พอเราใส่ตัวนี้ครับอาจารย์ลองเดินจะดินมันจะนิ่มเนาะ
เนาะ
เนี่ย
ค่ะใช่ค่ะลุงอุ๋ย
มันจะดินมันจะนิ่ม
อืมดินจะนิ่มแล้วก็
ค่ะมันจะโปร่งสวย
ดินมันมีอินทรีย์วัตถุอะ
พอเขาจะออกเยอะเราจะลาดไอ้พวก
ค่ะ
ให้แตกใบอ่อนอะไรมันก็ง่าย
ค่ะ
เพราะเราจะมักของเราไว้ ปุ๋ยหมักอะไรเราก็มักไว้
ค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักใส่ปุ๋ยเคมีสูตรพื้นฐานนั่นเหรอเนาะลุงอุ๋ยนะ
เพราะเราก็เอาอินทรีย์เป็นหลักเนาะเคมีเป็นตัวเสริม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องให้ตัวนี้เขาก่อน ให้เขาอยู่พื้นนะก่อน
พูดถึงใบลุงอุ๋ยยังใบยังเดิมยังดีเยอะเกิน อย่างงี้มันก็จะไม่ทอดใบลุงอุ๋ยถ้าใบมันยังดีอยู่เงี้ย
ไม่ค่อยนานครับอาจารย์
ไม่ทอดใบ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเวลาที่ลุงอุ๋ยตัดลุงอุ๋ยมันกำหนดปริมาณการตัดได้ไงว่าลุงอุ๋ยจะตัดมากน้อยแค่ไหนต่อต้นลุงอุ๋ย
อย่างน้อยต้องให้ออกจากจุดเดิมประมาณตักมาเป็นทัดเนาะ เพราะว่าสมมติว่าเนี่ย
อ๋อหมายถึงนี่เนาะ
อาจารย์ดู เนี่ยอาจารย์
นี่ว่าจักนี่
สมมติว่าไอ้ตัวนี้เราตัดแค่นี้เนาะ
ค่ะ
ปีนี้เราตัดแค่นี้เนาะนี่เนี่ยปีที่แล้ว
ค่ะค่ะ อ่า
ปีนี้เราขยับไปนิดให้มันมาสัก50หรือว่าหรือ 25% เนี่ยเพราะมันโตขึ้นมา
อ่า ประมาณนี้ประมาณ ค่ะนี่เนาะอันนี้คือรอยตัดของปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ค่ะมันก็โตมา
แล้วก็
จริงๆมันโตมามากกว่านี้แหละ
แล้วก็ตัดออกนะ
แล้วก็ตัดแล้วลุงหมุยบอกว่าให้มันเหลือไว้ประมาณนี้
ให้มันคุมเขาต้องโตอ่ะแต่อย่าให้โตมาก
ค่ะ เนาะ ค่ะ
เพราะโตมากก็เดี๋ยวก็ถึงกันก็ชนกันมันก็ ฉีดยาก็อยากเนาะ
ไม่ได้แสงไม่ได้อะไรด้วยนะหมุยเนาะ
ไม่ได้แสงไม่ได้
ค่ะ
ดินก็ไม่ทุกอะไร แต่ถ้าเราคุมโตหน่อยก็คุมไว้
ค่ะค่ะ
มันก็
ค่ะ
การทำงานก็ง่าย แล้วระบบอะไรเขาก็มันจะ ง่ายกับการควบคุมก็เนาะอาจารย์
ค่ะค่ะค่ะ แล้วส่วนตัดยอดเนี่ยลุงอุ๋ยตัดยังไงคะหมายถึงว่า รอให้มันขึ้นไปอีกสักเท่าไหร่ถึงจะตัด
โดยมากจริงๆอะประมาณสัก2 เมตรจะขีดได้นะครับอาจารย์
โอ้จากจุดเดิม
2 เมตร สมมติว่าเรา ข้างแรกเนาะ
อ๋อค่ะ
ต้นแรกอะเราขีดไปสัก2
ค่ะ
เมตรแล้วลอยเขาขึ้นไปอีกก็ขีดอีก
อ่า ค่ะ
ขีดจนถึง3 หนขีดจนถึงระดับนี้เราคิดว่าเราพอแล้วก็ขีดแล้วไว้
อ่า ค่ะ
อายุระดับ
ให้อยู่ระดับนี้ตลอดค่ะ
เดี๋ยวพอนั้นปีหน้าแล้วก็ขีดอยู่นี่
ค่ะ
เพราะเขามีใบลงครัวปิด แสงที่จะลำต้นลงมาแล้ว
อืม ค่ะ อืม อันนี้ปริมาณที่ลุงอุ๋ยเอาลงมาเนี่ยถึงสัก 30% ไหมคะใบที่ตัดลงมาเนี่ยเนาะ
มันน่าสูสีนะประมาณสัก
ค่ะ
20-30อะไรประมาณนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ แต่แน่นอนว่า กิ่งข้างเนี่ยยอดข้างเนี่ยก็คือตัดออกทุกปี
ค่ะ
ค่ะ
บางทีถ้า หมักหน่อยเนาะบางทีบางปีเขาก็ไอ้กิ่งนี่เขาไม่เอาแต่เขาไอ้กิ่งเนี่ยเราก็ตกกระลอมให้เขาไปอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ให้เขาเป็นคนโทนเนาะครับ
กระหล่อมไหมยังไงลุงอุ้ย
อันนี้เนี่ยแบบนี้โคตรๆแบบนี้
ครับ
มันก็ไม่ชีโดชีเดเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
ครับ
เราก็ไม่ต้องตัดมันไง เพราะว่ามันไม่ได้ชี้ มันไม่ได้เหมือนเตะฟุตบอล ไอ้ล้ำหน้า
อ๋ออันไหนลำนา
เออใช่อันไหนล้ำหน้าต้องจัดออก
เนี่ยมันยังเนี่ยเราขีบนั่นถ้ามันต้องออกอีกหน่อยมาเนี่ย
ใช่ไหมอันนั้นน่ะล้ำหน้าแล้ว
เดไปนะเนี่ย
ค่ะ
เราขีบออกอะทีนี้เขาก็จะแตกมาข้างในข้างในผมก็จะเรียกว่า มันก็เข้าลูกเข้าโรยเนาะ
ค่ะค่ะ พอใบที่มันแตกมาใหม่เนี่ยมันเต็มเนาะลุงเนาะ
มันก็เลยปกติอะ
มันก็ มันก็จะปกติแล้วก็จะสวยแล้ว
ปกติก็สวยแล้ว
แหมว่าตัดงี้โกรนขึ้นไปไหมลุงอุ้ยว่าไม่โกรนใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเขาก็สั่งลงครัวแม่
ค่ะ
สมมติว่า ถ้าเราไม่ตัดเขาเนี่ยเขาเต็มอยู่แบบนี้สมมติว่าเต็มแบบเนี้ยเขาจะแตกใบเขาแตกยากคือ
ค่ะ มัน
มันเฟือ
เบื่อ
มันหมากมันก็เลยอยู่เฉยๆนะ
มันไม่ถูกกระตุ้นด้วยนะลุงอุ๋ยเนาะ
ฉันอยู่ได้อ่ะ
มันต้องเอาออกมาบ้าง
ทีนี้เอง
ค่ะ
แม่ครัวน้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องสร้างโรงครัวสร้างแม่ครัวใหม่ที่จะปรุงอาหาร
อ่า ค่ะ คือน้อยด้วยส่วนหนึ่งเนาะอุ๋ยเนาะ
ค่ะ
แล้วแก่ด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่
ค่ะ
ต้นไม้แม่เขาทำแบบนี้ฮะแต่ถ้าคนทำแล้วเป็นเรื่อง ทำไมมีแม่ครัวแล้วถาเพิ่มนะเป็นเรื่อง <laughs> ต้นไม้ทำได้ ทำได้
ทำได้
ต้นไม้แล้วเราคุมเราอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้น เนี่ยใบหนาแบบเนี้ยทำยาก
ค่ะ
ต้องขีบให้มันหดไปให้ได้อะแล้วทีนี้พอใส่ปุ๋ยหรือจะออกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะออกง่ายไปอย่าง
มันโปร่งเนาะอุ๋ยเนาะหนูเห็นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างต้นนี้ดู มาดีมากเลย
ยิงเนี่ยเพราะก็เริ่มมาเขาก็เริ่มเป็นข่างปลาอะไรเรายังไม่ได้ตัวดึงเนาะยังเดี๋ยวเราไม่ได้ใส่ตัวกรดอะมิโน
ต้นนี้ยังมีตัวดึงช่วยอยู่คือพอเราตัดเนี่ยอาจจะยังแตกไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันยังมีลูกอยู่เนาะ
เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ไอ้ตัวที่เราหมักเราอะไรไว้
ลุงอุ้ยครับแล้วยางต้นเนี่ยอาจารย์เห็นไหมข้างในมันจะมีแขนงออกมาเนี่ยจัดการยังไงลุงอุ้ยเนี่ย
ก็ปล่อยเขาก่อนค่ะอาจารย์ปล่อยเขาไปก่อนเพราะว่าไอ้ตัวนี้เรายังไม่ต้องไปแต่งเขาอะปล่อยให้เขาช่วยกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ช่วยปรุงอาหารช่วยอะไรสั่งอยู่ในลำต้น
เขาก็เป็นใบเขาได้แดดเขาก็จ้างได้เนาะ
บางคนเขาชอบลิดให้หมดเนี่ยแต่ไม่เก่งสู้ให้ว่าอย่างเงี้ยเรากินจะอ้วน
ครับ
พอเราฉีดเพราะก็ข่าวตายท้องกินฉีดเพราะก็ข่าวกินฉีดอาหารที่เราให้อะต้องเลือกกระหลุนตัด
แล้วจะไปตัดเอาอีตอนไหนทีลุงอุ้ย
พอเขาหมักเนี่ยกระตุยเขาเน่นอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เน่นปั๊บเราก็รีดออกก็บ้างแต่ยังไว้เหมือนเดิม
แต่ยังไว้เหมือนเดิม
คือเวลาเราโชยสารเนี่ยถึงค่อยตัดฉีดสะสมอาหารฉีดอะไรไปเขาก็ได้ตรงนั้น
ค่ะ
พอฉีดสารปั๊บเขาก็ได้อยู่ตรงนั้นการออกดอกเขาก็จะง่าย
มันเหมือนตัวแขนงในเนี่ยมันก็ช่วยดึงมาที่กิ่งมาที่ท้องกิ่ง
ท้องกิ่งค่ะแล้วหายอาหารปั๊บแทนจะฉีดนี่แล้วจะว่าเขาจะขึ้นนี่จะย้อนกลับมาเนาะอาจารย์เนาะไอ้นี่เขาฉีดปั๊บเขาปรุงตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปให้เขาย้อนกลับ
ใช่ค่ะให้มันตรงนั้นเลย
แต่สมัยก่อนเซลล์อะไรที่เขาจะบอกร้านยาเขาจะให้เราริดออกให้หมดเลย
ปิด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 ดึงดึงหนูเห็น
ค่ะเขาบอกว่ามันแย่งอาหาร
ครับ
แต่ไม่ใช่ครับอาจารย์พอเราให้อาหารปั๊บเขาปรุงแล้วเขาเข้าใต้ท้องกิ่ง
แค่ทำให้กิ่งใหญ่เห็นมันด้วยเห็นไหมลุงอุ้ย
เพราะว่าเขาสั่งเขาอ้วนอยู่ตรงนั้นอาจารย์เราคลุกคลีนะอร่อยแบบนี้นะฉีดอาหารไปปั๊บมันขยายดีเนี่ยอะไรเนี่ยเราก็ให้เขาไปอะไรเงี้ยมันก็ตรงเป่า
เอาไว้ออกก็ตอนที่เรา
จะเอาดอกแหละ
จะเอาดอกแล้วเนาะ
เราฉีดสะสมฉีดสารไปเสร็จฉีดสะสมไปสักครั้งสองครั้งเข้าเดือนปลายกันยาเนาะแล้วก็แต่งเอาถ้าปลายตายท้องกิ่ง
ค่ะ
ตายท้องกิ่งอีกที่ก็เลยเละมาตายท้องกิ่งแล้วก็เอาออกแต่เขาเดอยู่บนหลังกิ่งแล้วก็ไว้
ตัวกระโดงกระโดงหลังอะเนาะ
กระโดงหลังเอาเราไว้ครับอาจารย์บางทีเราฉีดอาหารปั๊บเขาก็เข้าไก่ก็ไม่ได้กินไก่
เพราะว่าไอ้กิ่งลักษณะกิ่งที่มันอยู่ใต้ท้องกิ่งมันเป็นจุดที่มันจะออกดอกอะเนาะ
เบอร์ตาดอก
มันก็ต้องมีจังหวะของการเอาแขนงออก
แขนงออกคอยฉีดสะสมอาหารไปก็ฉีดแล้วไปเรื่อยเนาะจังหวะที่เราจะเอาออกกันนะถ้าพูดว่ากันยาเนี่ยปลายกันยา พอหัวต้นตุลาเขาจะมาไม่มาอะไรยังไงฝนแรงอะไรจังหวะช่วงเราชิงจังหวะ
ค่ะ ชิงจังหวะสู้กับฝน <laughs> สู้กับอากาศ <laughs> เย็นจะมาหรือฝนจะมาใช่ไหมคะ
เละนั่นเละเอาแล้วถ้าฝนตกเอาบางทีก็แกสั่งตามาเลยนะครับอาจารย์
ค่ะค่ะ
สั่งตาเอามาจังหวะเห็นไข่ปลาตาปูอ่ะ
ค่ะ
พอฝนมาอ่ะแดงหายไป
<laughs>
<laughs> แล้วปีนี้ก็เป็นไงจริงๆอ่ะ
อ่า
ครับ
ว่าจะมาอดหายไป
บัวแดงหาย
เดินสะสมกันต่อไปอีก
ค่ะ
ลุงอุ๋ยเวลาเขานับชุดใบหรือมันดูใบไหนใบเก่าขนาดไหนใบหมดสภาพเนี่ยเขาต้องกังวลกับมันไหม
จริงธรรมชาติของเขาเขาปล่อยเขาจะปล่อยเขา เดี๋ยวอาจารย์ที่เหนืออาจารย์ขึ้นไปใบสองใบเดี๋ยวเขาปล่อยมาตกกะตกกะ
ครับ
นั่นนะครับนั่นเดี๋ยวประมาณสัก ใบนี้ออกมาพอใบนี้หมดเดี๋ยวเขาปล่อยหมายถึงว่าตัวนี้ถ้าชุดนี้มาอีกชั้น
ใช่ไหมฮะ มีแตกมาอีกน้องอุ๋ยเนาะอันนี้ก็ทิ้งแน่นอน
เดี๋ยวแตกปั๊บเนี่ยเขาก็ปล่อยใบเก่าเขาทิ้งท่านตัดยานของเขาบางทีเขาปรุงอาหารไม่ได้เนาะนั่นเขาแตกมาปั๊บไอ้ชุดนี้เขาก็จะ เนี่ยใบเก่าๆพวกนี้เขาจะปล่อยออกใบในๆเนาะเขาจะปล่อยออกค่ะอาจารย์
พวกใบนี้ก็ใบเสื่อมสภาพเนาะสร้างอาหารก็ได้น้อยลงอยู่ข้างในแดดก็ได้น้อยลง
ค่ะใบ ใช่ เนี่ยมันก็เราฉีดสารเนี่ยเขาก็ยังมีว่ากันกลานอยู่กับสารอะไรประมาณนี้ก็อาหารเขาก็ต้องออกใบเนี่ย
ค่ะ
มันแตกก็ใบแบบนี้นะใบมันเขาจะนิ่ม ใบเอานี้เขาจะแข็งอาจารย์ลองจับวะ อาจารย์ลองจับตัวนี้ก็ตัวนี้มันจะแตกต่างกันไป มันก็จะนิ่มเขาเขาจะอ่อน
อันนี้ยังนิ่มอยู่
แต่เนี่ยเขาได้รับสารในอาหารเขาก็จะเริ่มกระด้างกระด่าง้
โอ เป็นคลื่นเลย
นั่น
<laughs> เป็นคลื่นคลื่นเลยค่ะ
มีคนเขาถามฝากถามลุงอุ้ยว่าทำไมสวนลุงอุ้ยอ่ะเขาดูคลิปนี้ว่าใบเขียวเหลือเกิน วิธีการในการรักษาใบลุงอุ้ยเอาขนาดไหนพอครับ ปลูกใบอ่ะ
ไอ้ที่เขียวนี่บางทีเราก็ใช้อาหารเสริมเขาเนาะพวกแม็ก
ครับ
ค่ะ
พวกอะไร
ค่ะ
แต่เราก็ต้องเน้นทั้งดินให้มาก
ก็ต้องหาอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักอะไรนะ
ประมาณนั้นไอ้ตัวไหนก็ได้
ปุ๋ยอินทรีย์เน้นน้ำหมักเนาะ
ประมาณนั้น
หนูว่าพื้นฐานของลุงอุ๋ยเนี่ยมันอยู่ที่รากด้วย
ค่ะระบบราก
พอรากมันไปได้เนี่ยมันก็หาอย่างที่เราวัดธาตุอาหารในดินให้ลุงอุ๋ยอ่ะ นั้นเรา NPK เนาะคือความเป็นกรดดินเป็นกรดเนี่ยไม่เลยของลุงอุ๋ยช่วง ความเป็นกรดด่างของดินเหมาะสมมากเลย
เพราะเราใช้แต่พวกถูกนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราไม่เคยเน้นเคมีเท่าไร เราจะเสริมพอเมื่อถึงจุด
ค่ะ
เหมือนอย่างเราขยายลูกเนาะเราใช้ตัวนี้ไปแล้วเราต้องการจะขยายลูกเราก็เอาตัวนั้นมาใส่นิดนึงไอ้ตัวหลังสูงๆอะไรที่เรานั่นเราก็มาใส่
ค่ะค่ะ ค่ะ
กงจุดตรงนั้น
ไม่ได้ใส่ซะจนเฝือ เยอะเกินไปเนาะหน่วยเนาะ
ค่ะค่ะแล้วก็น้ำ
รู้จังหวะ
ดูจังหวะของมันตรงนั้น
ค่ะ
บางคนว่าฉัน7 วันฉีด7 วันฉีดนะมันก็ไม่ใช่อีก บางทีเขาอิ่มอ่ะเราไปฉีดก็ต้องทิ้งเบาๆ เราก็ดูว่าต้นไม้เขา ถึงแตกใบอ่อนไหม
ค่ะ
จังหวะที่มันจะต้องทำตรงไหนเราก็ ไปเจาะตรงนั้น
ค่ะ เอาให้ถูกจังหวะ ยิ่งปุ๋ยแพงด้วย
โอ้โหเลยเนาะอาจารย์ โอ้โหราคายากเนี่ย
ต้องหันมาคิด
เนี่ย
ต้องหันมาใช้ผสมผสาน
เขาต้องการแคลเซียมต้องการอะมิโนอะไรน้ำตาลเนี่ย เนี่ยเราให้จุดตรงเนี้ย ให้ตรงที่มันเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้จำเป็นแบบนี้เราไปให้เขา เขาก็ไม่พร้อมอ่ะเขาเกินไปแล้วเขาไม่ต้องการ
เขาเลี้ยงตัวเองได้แล้วพูดภาษาง่ายๆ
ใช่เขาไม่ต้องการเนี่ยแต่ไอ้ตรงเนี้ยเขาต้องการ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เขาต้องการแหละตรงเนี้ยเราก็ชี้ไปตรงเนี้ยเราก็ต้องให้อาหารเขา
คือต้องให้ในช่วงที่
จังหวะของเขาค่ะ เหมือนเนี่ยก็ คนกินข้าวอิ่มนะ เราไปเรียกเขากินข้าวอ่ะ
อิ่มแล้ว
แต่มันก็กันขามเนาะ แต่เขากำลังหิว แล้วให้เขากินข้าวเขาก็ให้พรเราเนาะให้ร่างกายแข็งแรงอะไรเขาก็ว่าของเขาไปเรื่อยๆเนี่ยไม่แตกต่างจากตรงนั้นต้นไม้เขาก็เป็นจังหวะของเขา หาจังหวะของเขา บางคนก็ไม่รู้ว่าถึงเขาก็ให้อาหารนะ หิวไม่หิวจะไม่รู้จะปอดละ
บางทีเขาก็อยากจะได้แบบเขียวมันนะ
เนี่ยพยายามสร้างดินให้ดีไว้พยายามอินทรีย์อะไรตัวไหนก็ได้เนาะแต่อินทรีย์ตัวนี้ก็ไม่เก้ ราคาเขาก็ดู
ราคาก็ดูเหมือนกัน
เพราะว่าเขาก็ต้องใช้พวกปุ๋ยยูเรีย
ค่ะเอามา
เอามาเป็นแม่ปุ๋ยแม่อะไรเงี้ย
สวนลุงอุ๋ยนี่เกลี่ยงกาวทั้งต้นทั้งพื้นเลยนะทำสะอาดได้เกินเลยนะ
เคลียร์โกนโหนดโกนเขาให้หน่อยเนาะ ตัดแต่งออกหน่อย
นี่ลุงอุ๋ยตัดเองวะให้ใครมาตัดเนี่ย
ก็ตัดเองไปเรื่อย
ๆโอ้ บันไดนะลุงอุ๋ยเนาะ
ค่ะ
ทุกวันเลย
ทุกวันครับแต่วันนี้ไปบวชนาคแล้วเราไม่ได้ตัด
เขาบอกก็ตัดไอ้ต้นไม้แต่งกิ่งเองเขาอะ อ๋อนี่หลักการที่ลุงอุ๋ยยึดคือต้องแต่งให้เร็ว
ค่ะพอสมมติเราหมดหรือยังไม่หมดจริงเราก็แต่งได้เลยครับอาจารย์
ยังไม่หมดลูกก็
แต่งได้หมายถึงว่าเราตัดไอ้ชุด ใหญ่ไปซะแล้วชุดใหญ่เหลือหน่อยๆห่างๆก็เราไปทิ้งไว้ไม่เป็นไร พอดีเราตัดหมดก็พอดีเขาก็แตกดีพอเราตัดหมดแล้วมาทำมันก็ไม่ทันเนาะ